ทักทายสบายดีพี่น้อง บอกกันนี่พี่น้องวันนี้เข้าครัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ไหลปลามาสามตอนปลานิลเป็นปลานิลพี่น้องเอ้ย นะ วันนี้เพราะว่าก็สิแกง หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยหน่อไม้เปรี้ยวนี่พี่น้องเอ้ยแกงใส่ปลานิล เนาะอาหารเช้าเฮา นะเครื่องเฮาก็มี ใบแมงลักและใบผักอีตู เนาะต้นหอมผักชีต้นหอมนี่แหละพริกกระเทียมหัวข่าใบมะกรูดเนาะ นี่ก็ผงนัว ใส่น้ำปลาแดกให้พี่น้องเอ้ยปลาแดกสด อันนี้น้ำมันเพราะวันก็มีสูตรเพราะวันต่างหากพี่น้องเอ้ยใส่น้ำมันเลย น้ำมันก็สิขัวเครื่องพี่น้องเอ้ย สูตรนี้แซ่บพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่มีข้าว คือว่าข้าวเดียวเบิดเนี่ย นะ ส่วนหน่อไม้ส้มนี่ก็ เฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ส้มเพราะวันเฮ็ดเอง เนาะเฮ็ดทอนคาโลคาเลงสิแล้วมันจังแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ต้องสับตัวสับก็มีอยู่แต่เพราะวันบ่มักมักเป็นตอนจังซี่มันกินเต็มปากเต็มคำดี มาเริ่มกันเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ปลานิ่นกันเนี่ยหัวมันก็ไป ต้มป่นไปละเนาะ ก่อนที่เราสิโขลกเครื่องนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยโขลกเครื่องแกงนี่ก่อนพี่น้อง เนาะ ตำพ่อ อันนี้มันมาแล้วก็ขัวเนาะอืมมา เริ่มเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย นะเครื่องเราก็สิตำก่อนพี่น้องเอ้ย โขลกพอมันละเอียดจักเล็กจักหน่อย เนาะใส่ผงนัวลงหน่อยหนึ่ง เนาะ สูตรนี้คักแล้วพี่น้องเอ้ย เอาโขลกสำนี้พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พอละอืม นะสูตรแกงหัวหวานพี่น้องเอ้ยใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง นี่ พอขัวบ่ให้มันติดกระทะเลยพี่น้องเอ้ย ให้มันติดหม้อ เนาะ นี่ เครื่องที่เราตำไว้ นี่พี่น้องอืม อืม เอาลงขัวเลย สูตรนี้คักพี่น้องเอ้ยแซ่บ นี่ ขัวน้ำหอมพี่น้องเอ้ย มันโมเมนต์เขียวพี่น้องเวลาขัวเนี่ย เครื่องโมเมนต์เขียวมันสิหอมแบบ มีแต่กลิ่นอันนี้เลย เนาะ นะตอนนั้นเอาหน่อไม้ส้มลงหน่อไม้ส้มนี่เขาล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เขาล้าง ก่อนเนาะเอาลงขัวเลย นี่สูตรนี้รับรองแซ่บพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ยกล่องก็ไปแล้วนี่ นี่ นะปรุงเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดกใส่เลยใส่เบิดนี่ละปลาแดกดิบเลยพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดกดิบเนาะ อืมขั่วมันหอม อืม นะผงนัวอีกหน่อยหนึ่ง เนาะ มาบ่ทันฝ้าวใส่เกลือเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน่อไม้ส้มมันเค็มล่ะ เนาะ เนาะหน่อไม้ส้มมันเค็มแต่ปลาแดกอีก เนาะ ไปเรื่อย โอ้หอมปลาแดกพี่น้องเอ้ยอ่ะเอาปลาลงล้วนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปลาเฮาลง ล้วนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยล้วนแล้วก็สิเปื่อยแล้วเนื้อปลา เนาะรับรองเลยสูตรนี้บ่คาว นี่ ล้วนๆก่อน นี่ ล้วนๆให้ปลามันหดๆจักหน่อยแล้วเฮาจังอันนี้เอายังลูก ฮะ เอายัง ตาเมฆก็มาวนอยู่ ก่อนตาเมฆเอาวนเมฆ นั่นๆเมฆสบายดีพี่น้องกันตกแล้วตกแล้วลงมาลงมา ตะกี้เพิ่นให้ปอกขนมให้ลงมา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  ลงมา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  อืม ปลาล้วนจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ล้วนให้ปลามันออกขาวๆจังหน่อย จัดไปนี่นะครับ ไงบาดนี่ น้ำล้างครกเข้าพี่น้องเอ้ย ลงเลย ไว้จังหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ปลามันบ่ทันได้คดปานใด นะน้ำ ล้างครกลงเลยบาดนี้ นี่ มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลาย เร่งไฟขึ้นบาดนี้พี่น้องเอ้ย สูตรแกงหน่อไม้ส้ม สูตรประวันพี่น้องเอ้ย เร่งไฟขึ้นอบไว้บัดนี้ นะปิดฝาไว้ก่อน เนาะ หั่นผักหอมขาพี่น้องเอ้ย หั่นโคโลโคเลยาวไปเลยนะ หอมที่เราสิใส่ กอกสุดท้าย ใบแมงลัก นะเปิดฝามันก่อนพี่น้องเอ้ยปลาโถ่พี่น้อง นะไข่แล้ว บ่คนเลยพี่น้องเอ้ยคนปลาสิเปื่อย คือบ่ค่อยแจ้งนะกล้องเนาะ เดี๋ยวชิมมันก่อน อืม ได้แล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้ว นะค่อยๆกลับ ค่อยๆกลับตอนปลาพี่น้องเอ้ย นะตั้งนี้ลงไป นะ เละแล้วมันก็จะบ่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย สามตอน นี่ นะเติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง อืม เราหมักรสจัดๆเพราะห้าวกินกับเขาเลยพี่น้องเลย กับเขามันต้องรสจัดๆได้จังหน่อย เนาะ อืม นะครับเนื้อปลามันสุกก่อนพี่น้องเลย อ่ะก๊อกสุดท้ายบัดนี้ ต้นหอมผักชีลง โรยหน้าพี่น้อง ใบแมงลักขาดบ่ได้คือผักอีตูเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักลังตู ลงเลยโอ้หอมเลยหอมคักปานนี้พี่น้องเอ้ย นะจักหน่อย นะให้เพิ่นวนไปจักหน่อยเลย มาบาดนี้เรียบร้อยแกงหน่อไม้ส้มเฮา อืม เด้หน้าตาก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นะพร้อมเสิร์ฟพี่น้องนี่เห็นบ่ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลานิ่น เอาลงไป นะน้ำลง โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย หอมอยู่หุยเลย เรียบร้อยพี่น้องมามากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ส้ม สูตรพ่อหวันนี่แหละ แซ่บๆข้าวเช้า อ่าพี่น้องมาอืม ตอนปลานิ่นนี่ นี่ กินกับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
แกงหลายแถวบ่
อืม ซ้ำนี่นะ
อันนี้ธรรมชาติได้ได้แซ่บได้
นี่มาพี่น้อง อืม จับจับอ่ะพี่น้อง
นะ สบายดีพี่น้อง
อืม
มากินข้าวเด้อ
จับจับพี่น้องเอ้ย
เอาไว้
เป็นจังได
อุ่นกินเด้อ
แซ่บบ่
ทางนั้นก็มี
แซ่บบ่แม่น้อย
แซ่บ
ทางไหนยังกินเนี่ย
หน่อไม้ก็
แต่เมฆ
มีคนหาเลยเด้
มากินข้าวเมฆมา
ไอ้วัน
เมฆเอา
หน่อไม้หลายแท้หลายบ่า
ป้อนป้อนร้านเนี่ย
มามั่มมา มาโอ้ยลูกโอ้ย
มาเนี่ย เอาไปถึก <laughs> มาพี่มาพี่มาพี่
ไม่แต่ลบว่ะ
อืม
แม่งมากินข้าวแม่งเอ้ย
นี่จะลบนั่นลบนี่อยู่
อืม
มามาพี่น้องมา
หน่อไม้หลายแท้หลายว่าไอ้วันจุจะล่าอยู่โอ
เด้ง คุยคนหาเนาะ
้ยมีคนไปหาเลย ยาวหมดเลยขอไปเอากันนะอุ่นนะ
มันเหงาเนาะ
อีกหามือพอไปหาอีกก่อนนะ
หาอีกพอดีเนาะ
อืมพอดีสี่หามือนะ
นี่ ตอนน้ำไม้สม อืม
ไม่สมบ่เนี่ย
ครับพี่น้องเอ้ย
อันปลาทูเอาไว้หรือบ่งานเอาไว้แล้ว
ผู้ใดซื้อให้
เออชื่อนางอ้น
อ๋อ
โทรหา
ซื้อปลาทู
น้อยๆโลหนึ่งเด้อเพิ่นบอก
ซื้อปลาทูพูละโล
อืมอ้น
คนไหน
เราถามอยู่ว่าสิเอาบ่อัน น้อยสิเอาหมูบ่ยาแล้วว่ามันราคาแพงกว่ากันเรา เอาซ้ำกันหั้นแหล้วว่าสิ
มาเลยพี่น้องเด้อ
โลภมากอย่างเนาะพี่น้องเนาะคนเฮา
มันต้องอดหน่อยนะ
อืม คนน้อยนำ
เราไปให้มัน ว่าตามแม่ก็มาแต่แต่เช้าพี่น้องเอ้ย
อืม แม่ก็ออกร่มเลยล่ะ
หืม แม่ออกร่มเนาะ
มากินข้าวได้หลายเลยเนาะ
<laughs> เจ้
แม่
แยกมา ถือขนมลงมาให้ผมเฒ่าปอกให้
บ่
อืม
แกงเรากินแหละ
แกเรียบร้อย
หมดบ่เพิ่นกิน
โอ้ยบ่พออีกไปลองกินเครื่องหนึงมันหยาดเอา
<laughs>
หวงของเลยเนี่ย
โคงหมักแล้วแล้วยัง
จำได้พี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ขอบใจทุกแรงทุกเมงขอบใจทุกกำลังใจเรื่องคลิปหน้าพี่น้องเนาะสบายดีบ๊ายบาย
ลาไปก่อนพี่น้อง